เอ็ดแกงหน่อไม้เอามื้อนี้
แกงหน่อไม้ซะ
เอาสดๆเลยพี่น้องบัดนี้ เอาเราได้บัดนี้
ครบกี่บาท ครบคนเยอะจังบาท
เสาเจ็ด เอาโดยสั่งติ๊กเนาะสดเซฟติ๊กมื้อนี้
มันแต่มันแต่ก็บ่มีเลย
ก้อยหอยเอายืนขึ้นยืนขึ้นหัวหน้า
บ่มีแต่จักอันอันนี้
ฮะ
น้ำจิ้มบ่มีแต่จักอัน
ก็ซ้ำเพิ่นบอกคำมันบ่มีเฮ็ดแล้วก็เอาแบบง่ายๆ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อจะได้ไปเลยให้เรารู้สิ
เอา
ก้อยนี่บัดนี้
โคโลโคโลเลยเนาะเอาแบบตอนเยอะๆรถหัวหน้าเนาะ
อืม อืม
เอ้ยก้อยหอยพี่น้องเอ้ยจะเป็นมันคัก
มันก็ปะอ่ะ
ซิมเลย คนห้าบาทซิมแล้ว
จ้าบ่จาง
เป็นสินะ
พอดี
อืมพอดีมายังบ่เผ็ด
เอา <laughs> พอดีสิเลยจัง
มื้อนี้ยังบ่เคยจะไปเอาจุ
เผ็ดน้อยเนาะ
<laughs> เออเอาจัดไป เออ โอ้โหโอ้โห
จะแบ่งคนไล่ต่อหาตอนนี้
กินได้หัวหน้ามัน
อันนี้เสียดูว่า
บ่
มันมันไล่กัน
เอาตัวนี้เจอแล้ว
เป็นตะท่ายได้ยอมมื้อน่ะ
อืม
เป็นตะท่ายได้ยอมมื้อน่ะ
อืมได้ได้ อืม
<laughs> แซ่บเด้เนาะบ่ไหวเด้เนาะหัวหน้าเนาะ
อืม
คัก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  เอาซิมเฮ้ยโป๊กซิมมาด้วยโป๊กซิมมาดูซอยกันซิม
ชิมแล้ววะอนุ
จะคิด
บ่สิเว้าเอารถ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เอาอีกเลยหัวหน้า
มุติมุติ
เอาขี้เหี้ยเด้
ผงชูรสซื้อละ
อืม
เจอแล้วต้องเหี้ยแล้วของตัวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอานี่ไปโซนซี่ก่อนนี่อันนี้ไว้กินแบบจิ้มเนาะ
มันแซ่บนำหัวซี่คือเรามันเข้ากันไหน
อืม
อืม
นี่
แซ่บนะ
อ่าเอามือดู
เอา
อืม
จังไหวปะนี้ซื้ออืม
พอแล้วพอแล้ว
มันแซ่บเนาะ
อืม
ถ้าก่อ
อืม
เค็มบ่
เลยเลยลุยเลย
ครับว่า
บ่นัว
โอ้ตายค่าเขา
บ่นัวซื้อบัวของซื้อของเป็นหยัง
เอาเอาเส้นแบบซิมซิมซิมไอ้พวกซิมใส่กัน
เรียบร้อยแซ่บเนาะ
มันเป็นน้ำมันพวกกินอันนี้ซื้อเถอะ
อืม
เอาข้อจะพูดเลยเด้อ
ของมันนี่
นัวแล้ว
อืม
หมดแล้วเนาะ
นัวแล้ว
เครื่องปรุง
หมดแล้วเนาะ
เขากินเป็นน้ำเครื่องปรุงเขาตั้งมาดีแล้วมันบ่พอเตือเขาซีสรส
อืม
<laughs> เนาะ
อืม
เออกินแบบไปเมืองลาวตะกี้นะ
อืม
เราเข้ามาตั้งไว้หมดเลยดิ เออเจ้าน่ะกินบ่กินก็อย่าเขาจะตั้งไว้
เนื้อเนี่ยสิ
เออตั้งไว้ห้าขวดแล้วเจ้าก็หมดเลยบ่หมดก็
เอาซีมาตั้งไว้
ว่าไปเลย
บอกเขาเป็นครัวเอาซีมาที่พิมพ์เลยนะ
เอาน้ำเลย
เอาเลยเลย
เอาให้กินเองนะ
ไปเลยติ๊ก
ลุยเลย
ลุยเลยเหรอ
เออแซ่บแล้วได้การแล้ว แต่เอาบ่วงมาตื้มอีกบุ เอาสุดเลย
บ่หมูตื้อมีเนาะ
พวกคนละอันเด้อ
อืม
อืมวิทย์ก็วิทย์แหละไอ้เรื่องมันกระเทินละ
พุ่นละ กินเหล้าพุ่นละ
อาทิตย์ก็บ่ได้ไปในเมืองบ่ไปแต่สวนยางบ่เฮีย
เออระยะนี้ก็บ่ไปมื้ออื่นให้ยักไปเติมแก๊สดิ
อืมก็ยังรักกันเลย
ลงแก๊สไปเลย
ปั๊มที่ว่านี่ก็มีเลยเนาะ
เอาแก๊สไป
ลงจางบ่ของเนาะ
ไปเติมแก๊สยุคแล้ว
จางซิเลยวะกูพ้นยักพอดีแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันเค็มแล้วนี่ค่อยว่าเค็ม
อืม อืม
คักแล้วเนาะ
มา
อืมคักแล้วคักแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โอ้ยคือฮอตตาไส้เนาะเจ้าเนาะ
ไปไว้
อืม
อ้วน ก็ห้อยก็ห้อย
ตาไส้พันบ่มาตาไส้ก็ได้
มาเที่ยวเราเรา
จมปานนี้ก็บ่มาเนาะ
เราพักผ่อนเด้
ฝากความไปนำนี่เด้เว้าดูว่าเป็นสิเหลือเราเป็นสิเหลือ
ฝากไปนะเพื่อน
ฝากมานำซ่องเขานี่แหละ
อ่า โอ้ยก็คือฮอดนั่นแหละครับฝากความไปก็เออมาได้อยู่ได้กินน้ำกัน
เออแนวแซ่บเนาะ
ฮะ โอ้ยก้อยห้อยเฮ้ย
อืม
คักขนาดอาหารอีสานที่เฮาได้นี่ฮะ คักนั่นแหละครับ
มันกินมันกินข้าวเฮาเฮากินคืนไหมเนาะ
อืมกินแต่ข้าวกอข้อผู้ได้ห้อยเนี่ยข้าวสันนึงผู้ได้มากินน่ะนะ
อืม
เออเดี๋ยวแม่เอาป้อนน้ำไปเลย
อืม
น้ำจริง
อืม
มันจะโบ้ย
อืม
เป็นสินะ
ไข่อยู่
เออ
อืม
คำบ่มีอันนี้พันบ่แซ่บเนาะ
อืม
มันแซ่บนะวันนี้เหรอ
อืม
อืมค่าค่าค่าหัวหน้าเฮา
แซ่บน้ำเหล้านี่ละ
น้ำจริงนี่จักบาท เจ็ด
มันก็ฟิวมันกินน้ำซิ่งพุ่นเนาะ
ก่อนเนาะ
โอ้ย
เจ็ดบาท
อืม
อีดับซิ่ง
ก้อยห้อยเลยอ้วนอ้วน เอาเอาเอา มันกินเหล้ากินก้อยห้อยนะ
สิบสามเอาในค่าในก่อนเอาแล้วมันนึกคิด
แต่ผู้มาห้าหม้อก็
อืม
มากินก้อยห้อยก่อนบ่ได้แหละเนาะ
อืม อาหารอีสาน
อืม อันนี้เพิ่น
อืม
ต้มแล้ว เนี่ยก้อยกับจิ้มเลยนะเนาะ
อืม
แบบนี้ก็แบบนึง
จิ้มเลย เอาไว้ก้อยมือนี่ก็ได้อ่ะ
อืม
ก้อยอันนี้ก้อยน้อยเป็นก้อยน้อยไงล่ะกินบ่เบิดนี่เออหาใส่ถุงไว้บ่
ได้เลยเนาะใส่ถุงไว้อีกเนาะ
กันเยอะ
มื้อก็มาก้อยอีกก็ได้ซ้ำกันเฮ้ยบ่ฮะ
แม่นแม่นแม่น
สิเลยเนาะดีเด้เนาะ
อืมอืม
เสื้อเย็นแล้วเอาเอามาคั่วไปสั่งเสื้อกระเด็น
อืม
ได้ลงไป
อันนี้มันด่วนเนาะ
เอออันนี้พอแล้วมันเอากินมั้ย
อันนี้เออก้อยน้อย บ่เตี้ยมันนี่ซะ
อืม
ทำนี่แหละ
เอาเอาแต่จะคำเนี่ยก้อนปิดคลิปนี่
อืม อืม ก็พายก่อน
เฮ็ดเองกินเองเนาะพญามันแม่นเนาะ
ส่งเรียนกินเองมา
<laughs> บ่เป็นแต่มีโควิดโคแต่เนาะ
อยู่มันนอกมันนาแนวมันบ่มีครับใส่กรุงมาที่กรุงเทพกรุงไทยมันจังมี
อืม อืม
จำไป ส่วนไปนาเลย
น้ำมันเจ้ารถเหมือน
มากินข้าวอ้ามน้ำนอนเนี่ย
จะน้อยจะน้อยไทยทางอื่นเพราะว่าอัน แต่คือบ่เสื้อแมสสยามกิน
น้ำมันเอาเข้าบ่ได้เอาปากเข้าบ่ได้แต่
<laughs>
อืม
เออคือบ่เสื้อค้างไว้สว่าเออ
อืมเอา
เออ
สบายเราเป็นโควิดเนาะรู้สึกเลย
อืม
น้ำกิน
มีก็มีแต่ทางนอกเนาะ
มันต้องเข้ามาครับยาน
โอ้คำแป้งหน้าเขาก็บ่ได้กินน้ำอันนี้มีแต่หน้าเดิมๆได้ยังกินน้ำได้นี่
เออ จนเบื่อหน้าแล้วนี่มีแต่หน้าเดิมเหรอ
เออ ทำมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็โอ้ย มันบ่ได้กินน้ำเลย
อืม
เว้นระยะห่างอีกพร้อม
เอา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 โบกแซ่บๆอีกจักโบกได้หัวหน้ามันเป็นเทเลยแท้
อืม อืมเด้อ
อืมกินข้าวท้องเจ้าว่าของเฮาเด้เพิ่นเว้า
ความเหลือ
แต่หลัง
สโลแกนสโลแกนท่าน
เออแต่
ความอยู่น้ำจอกน้ำถ้วยอยู่เราบ่ได้กิน
เออ
ยังบ่แม่น
นะ
อืม
สโลแกน
กินเหล้าสุกกันชอบ
สโลแกนท่าน
อืม
เออเอา <laughs> มันคักบัดนี้เออเป็นสิเด้อบัดนี้
อืม
บอกว่าครับ
อืมอืม
เออเอาสูบเข้าไปสูบเข้าไป
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ อืม
สูบเข้าไปกับแก้มเฮาเข้าไป
จะอาย
อืม
บุเข้าไปน้ำมันเข้า
อืม
บุหล่อเนาะ
อืมดัน
เอา
ดันบ่คือ
ก่อนนะปิดคลิปเอา อ่ะ
อืม
ครับครับครับ
อืมอืมนักการนักการอืม
เออ
เรียน
เอา
อาทิตย์
บัดนี้ตากล้องก็เริ่มบ่ไหวเลยได้ยากคือกันเด้อพี่น้องเอาเอาแค่นี้เนาะหัวหน้าเนาะ
อืมอืมอืม อืมตากล้องก่อนอืมอืม
เอาปิดคลิปซะ
อืม
เอ้าสามเที่ยจะมันปีอยู่
เอาปิดปิดที่นี่แหละบัดนี้เอาเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอา
เออ อืม อืม
สวัสดีครับผม
อืมโอ้จะนอนก็ไปเปิดแล้วคนเบิ่งก็โอ้ย
พอแล้ว เมีย